สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่อู่พิธรอีกเช่นเคยนะครับ พามาดูอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ก็เป็นสี่ประตูนะครับ Toyota Altezza สิ่งที่ผมชอบเลยคันนี้คือแก้วน้ำฮะ แก้วน้ำนี่เป็นแก้วน้ำพิเศษไม่ใช่นะฮะ <laughs> คันนี้เป็นเครื่อง สาม S Beam สี่สูบ เอ็น เอ สองร้อยแปดสิบม้า โอ้โห อยากให้ดู fitment เครื่องของ Altezza แล้วแบบว่าวาง สาม S Beam อย่างเงี้ย แล้วขับหลังข้างๆเหลือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ หมายถึงว่าข้างเนี้ยคือแล้วก็อันนี้มันก็มี ไอ ดี ใช่แต่ข้างล่างมันก็จะดูโล่งๆหน่อย ข้างหน้าก็โล่งนะ จริงๆโหใส่ J ใส่อะไรกันได้นะ Altezza เนี่ย พอใส่เครื่องที่เป็น สาม S นี่ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนมาทำตัว วี วี ที ไอ นะครับ เขาบอกว่า วี วี ที ไอ มีปัญหาก็เลยเอามาเช็คนะครับ ก็ถอดเช็คดู รอบรถเนี่ยสวยมาก ล้อเนี่ยเป็น ที อาร์ ดี นะครับ เบรก ที อาร์ ดี ใหญ่มาก ขอบเนี่ย สิบเจ็ด นะฮะ รัดกับยาง อาร์ วัน อาร์ นะครับ น่าจะ สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ครับนี่ซีรีส์ยางนี้ ออฟเซ็ตคือพอดีมากไม่ต้องลอง spacer เลย แล้วแบบโช้คคือได้จัดหัวเขียวๆอย่างนี้น่าจะเป็น Tein นะฮะ โอ้โห สวยจริง แล้วคันนี้ก็คืออยากเห็นใน Toyota Day มากเลยนะฮะ ถ้ามีโอกาสผมว่าคันนี้น่าจะไปนะครับ ล้อออฟเซ็ตข้างหลังกับหน้าเนี่ยน่าจะเหมือนกันนะ แต่ว่าความกว้างของล้อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่เหมือนนะ เพราะว่ามันขับหลังไง ล้อมันก็ต้องหลังก็ต้องใหญ่หน่อยปะนี่สองห้าห้าสี่สิบ สิบเจ็ดคือออฟเซ็ตเดียวแต่ว่าความกว้างอะล้อหลังจะใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็เป็น ที อาร์ ดี พอร์ตเดียว สวยมาก ให้ดูข้างหลังครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปดูภายในกันดีกว่าว่าคันนี้ภายในเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นภายในของ Altezza นะครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะฮะ วึบ ชึบ นี่ พวงมาลัย ที อาร์ ดี นะครับ นี่นะฮะ แต่ผมชอบนี้มากเลย ไม่รู้ใครชอบไหม ตรงไมค์คือถ้ามองดีๆมันเหมือนนาฬิกาเหมือนกันนะ การออกแบบของเขาอ่ะ อันล่างเนี่ยก็คือวัด oil pressure อันกลางเนี่ยคือวัดโวลต์ แล้วก็วัดน้ำนะฮะ สวยมากครับตัว สวยมากครับ ตัวด้านในนะฮะ โอ้โห วัดรอบนี่มีถึง หนึ่งหมื่นเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ แล้วก็นี่มี Defi สามสหาย ซึ่ง Defi ก็จะมากับกล่องคลุมอันนี้นะฮะ เท่จริงๆ เหมือน ดับเบิลยู อาร์ ซี เลย Racing Development นะครับ เบาะเป็น Recaro นะครับ ตัวผ้าตัวนี้หายากด้วยนะ เอส อาร์ สาม มั้ง โหปีกยังดีอยู่เลย คันนี้นี่ต้องบอกว่าสวยมากนะ เนียนมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบชอบนะ นี่หัวเกียร์เป็น Vertex นะครับ แล้วก็ขออนุญาตลองเข้าเกียร์นิดนึงนะฮะว่าระยะชิดขนาดไหนนะ โอ้โห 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 แล้วหัวเกียร์แน่นมาก คือ quick shift แน่นอน นะครับหัวเกียร์แน่นมาก ตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะฮะ สุดยอดครับ สวยมาก ภายในเดิมๆของ Altezza นี่สวยจริงๆ แล้วก็ข้างบนนี่ เป็นนี่ เป็นซันรูฟเนาะ ปิดได้ เปิดได้ ฟึบ ขออนุญาตปิดไฟนิดนึง ข้างหลังสวยมากนะดูดิ โอ้โห แล้ว นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบในระยะหัวผมยังเหลือ ผมนั่งอยู่ประมาณนี้ หัวผมเหลือมากเลยนะ เหมือนเขาทำมาไว้สำหรับฝรั่งแล้วก็เบาะมันเตี้ยด้วยแหละ ข้างล่างนี่ก็น่าจะ ที อาร์ ดี นะครับ สวยจริงๆ คันนี้สวยจริงๆ น้อยมากที่เราจะเห็น Altezza แบบว่าเนียนๆนะฮะ แล้วก็อันนี้แผงประตูก็เป็นแผงเดิมของเขานะครับ กระจกปรับได้สี่บาน นี่ สวยมากครับคันนี้ แต่ชอบที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพวก part แล้วก็เครื่องนี่แหละ คันนี้เนี่ยถ้าใครอยากรู้ step นะ ก็ดูที่ช่องโมอีแม็กเลย เพราะว่าเขารีวิวไว้หมดแล้ว เราพามาดูรถจริงเฉย ดีกว่าว่าเป็นยังไง โคตรสวยเลยครับคันนี้ โอ้โห เกินไปมาก